ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนำบ่ายๆ เนาะ มื้อนี้ได้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเตาถ่านโบราณเนาะ ก็สิมาเฮ็ดถ่ายให้เบิ่งต่อไปเลย ลงไปบ่ทันกี่ชั่วโมงหรอก นี่การถ้าเฮ็ดถืกมันสิจุดง่ายจังซี่นะครับเนาะ ก็สิเล่าให้ฟังเนาะ นี่ครับ ถ้าเฮ็ดถูกเนี่ย ผมจุดไปบ่ถึง 20 นาทีดอกอะ แค่ครับผมย่ำเนาะนี่ น้ำผมเฮ็ดยังบ่ทันได้เปียกๆ อยู่เลยเนี่ย แถวนี้ยังอยู่สิบ่ได้แล้วครับเนี่ย ขนาดผมเป็นภูมิแพ้ได้เนี่ย <laughs> เอามาจุดไว้ใกล้คน มันบ่เกี่ยวกับทิศทางลมเนาะครับนี่ แต่โบราณคนเฮ็ดแต่ก่อนนี่ เพิ่นสิเฮ็ดตามลมเนาะ เพิ่นสิอาศัยช่องลมนะ ถ้าเฮ็ดตามลมก็คือ ตอนนี้ต้องหันแบบนี้นะครับ ต้องไปแบบนี้ แต่ของผมนี่คือเฮ็ดสะดวกหม่องใดนี่ คือผมลงจากเถียงมาจังซี่เนาะ ผมคิดว่าสะดวก ลงมาจากเถียงปุ๊บผมก็จุดเลย ทิศนี้เป็นทิศตะวันออกครับ ทิศนี้เป็นทิศตะวันตกนี่ ตัวนี้ทิศเหนือเนาะ ลมมันไปพุ้นเห็นบ่ครับเนาะ ที่จริงมันก็ต้องหันกลับนะ คนโบราณคือคนเฮ็ดเตาบ่ถืกนี่ เพิ่นสิเฮ็ดใส่ลม เพิ่นสิอาศัยลมซอยนะ บอกง่ายๆ ขนไม้ก็เป็นรถไถสองรถไถพุ้นแหละครับ หม่องจุด นี่ที่ผมเล่าให้ฟังนี่ ถ้าเฮ็ดถูกก็มันเป็นจังซี่ครับนี่ ตอนนี้ไม้ตัวนี้ผมเอาออกเลย ผมจุดไป 20 กว่านาทีแล้ว พอดีผมหดน้ำบ่อปลา ผมเลยกลับมา มันติดแล้วนะนี่ เสียงน้ำยังไหลอยู่นั่น ผมเอาน้ำเอาลงหดแปลงหญ้านำนะ ก็เลยมาเบิ่ง เอ้า มันติด ผมก็เลยมา นี่ เทน้ำดับฟืนตัวนี้ไว้ใส่ครั้งต่อไป ก็เลยมาทำคลิปเบิ่ง ประมาณ 20 23 24 นาทีน่ะ ผมเดินอ้อมสวนกลับมา เอ้า มันติดแล้วตัวนี้วะเนี่ย นี่ครับ ถ้าลักษณะถ่านติดมันจะเป็นควันแบบนี้ครับ ควันมันสิคือหม้อข้าวเดือดนะ มันจะบับบังบังบังออกมา กะฟืนดังเฮาบ่ต้องสมควรใส่หลายครับ นี่คือสามดุ้นขนาดนี้แหละ ไม้เศษๆ ผุๆ นะ นี่ ตอนนี้บ่ต้องเอาถ่านเข้าไปเด้อครับ บ่ต้อง เพิ่นสิดึงแล้วครับ อากาศมันถูกแล้ว ดึงแล้ว จักหน่อยผมก็ต้องไปหรี่แปลวแล้วนี่ แปลวสามอันนี่ กะว่าให้ติดจัก 2-3 ชั่วโมง เบิ่งมันเดือดแล้ว เฮาก็ต้องหรี่แปลว ตอนนี้เฮา แปลวนี่ต้องให้ออกแปลวหลังใหญ่ๆ อยู่ประมาณจัก กะส่ำที่ผมวัดไว้นั่นล่ะ คือบ่ทันได้ปิดนะ ตอนนี้เพิ่นดันออกนี่ เพราะว่าไฟตัวนี้นี่คือสู้นะนี่ มันถ้าจุดถืกมันฮู้ดอกครับ หม่องนี้เตาเฮาสิบ่ดำ คือเปลวไฟมันสิดึงเข้าเนี่ยนะ มันจุดเปลวไฟมันสิแล่นเข้าจังซั่นนะครับนะ มันสิคือเข้าไปจังซั่นนะ ถืกลมบ่ถืกลมก็ซ่าง ขอให้มีหม่องจุด จังใดก็บ่เหลือครับ สิสักเสือเผ่นหรือสักไอ้ลายสังใดก็บ่เหลือ ถ้าเจอไฟ สิเปียกแห้งตายหมด ไหม้หมดครับ บ่เหลือ ถ้าเฮ็ดถูกนะ นี่คือเว้าเรื่องนี่เตาโบราณที่ผมเฮ็ดมานะ จนว่าอยู่ 6-7 ปีนี่แหละ คนรุ่นลูกรุ่นหลานก็ได้มาจาก ไปจากผมหลายคนอยู่ แถวใกล้ๆ บ้านนี่นะ ก็เลยเล่าสู่ฟังว่าถ้าเฮ็ดถูกนะครับ นี่บ่ได้อุปโลกน์อิหยังดอก คือว่านี่ฟืนนี่รุ่นใหญ่ๆ จั่งซี้นี่ได้ใช้สองครั้งสามครั้งครับ แต่ว่าไม้ผมก็สิเข้าใจเนาะ นี่ไม้ผมเลื่อยเฮ็ดเถียงนี่ เถียงกันแล้ว ก็บ่ได้แห้งแล้วก็บ่ได้สด ก็ไม้เฮ็ดถ่านก็คือหมาดๆ เนาะครับเนาะ ก็คำว่าหมาดก็คล้ายๆ กับเฮาตากเสื้อผ้าหมาดๆ นั่นล่ะ นั่นล่ะครับ หมาดๆ มันสิเป็นถ่านดี ไม้สะเดา พวกไม้หว้า ไม้ม่วงนี่คือเผายากที่สุดแล้วครับ เพราะว่าเปลือกหนาครับ นี่มันเปลือกหนา ดังสูดสวดๆ นี่คือน้ำมันพุ้นแหล้ว น้ำหยดลงล่างพุ้นเด้ ถ้าเฮ็ดบ่ถืกนี่มันดับครับ แต่เตาผม ผมบ่ได้เฮ็ดสูงเนาะ เพราะว่าถ้าเฮ็ดสูงนี่มันยกยาก มันหนัก ผมก็เลยเลื่อยเจ้าของเองก็ตัดเอาแบบยกง่ายนะ กะยามเอาถ่านออกมันก็สิได้เอาออกยากเนี่ย เพราะว่าถ้าเฮาต้องนั่งนะ เฮาเดินเข้าบ่ได้เลย แต่ถ้าเฮ็ดสูงคือเดินเข้าได้เลย ของมันสิออกง่ายเนาะ <laughs> โอ้ย ตัวนั้นปั้นเตาอยู่ 3 มื้อก็บ่แล้วดอก <laughs> ต้องใช้รถไถอีแต๊ก ใส่ล้อเหล็กล่ะ ผมก็เคยเฮ็ดอยู่ เอาล้อเหล็กใส่รถอีแต๊ก เอาน้ำดูดใส่แล้วเอารถอีแต๊กเหยียบกลับไปกลับมากับฟางแล้วก็บ่โดนดอกครับ นี่นะครับ มันติด มันสิเป็นลักษณะนี้ มันสิเดือดขึ้น ปุ้ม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 ขึ้นเลย ทุกแป๊วเลยนี่ ก็ว่าอีกจักชั่วโมงหนึ่ง เฮาต้องค่อยไปหรี่เตานะ เฮ็ดให้น้อยลงอีก เพื่อเฮาต้องการให้ถ่านมันอบถ่านบัดนี้ กะอันดับแรกคือให้มันติดก่อนนะ เอาง่ายๆ ก็คือเล่าสู่ฟังล่ะ ก็ต้องมีไม้ตายล้อครับ เป็นไม้ตายก็ไม้ผุๆ เนาะ ใส่จักสามสี่ด้นหน้าเตานี่ล่ะ เริ่มแรกใส่ล้อก่อน คือผมเว้าลงไปในคลิปนั่นล่ะ นี่การจุดมันบ่ต้องเอาไฟเข้าแล้วครับนี่ ติดแล้ว แค่นี้ครับ ติดแล้ว ไม้ก็คงเข้าใจอยู่ดอกเนาะ นี่ไม้ก็ตัดเบิด แต่ว่าไม้แห้งมันเผาถ่านมันบ่กล้านะ กล้าบ่แม่นกล้าหยังนี่ กล้าคือความแข็ง แข็งของถ่านนะ ถ่านกล้า โบราณเพิ่นว่า แต่ว่าจักสิแปลแบบใดเนาะ ผมก็บ่เข้าใจเนาะ ถ้าไม้หมาดๆ นี่มันสิเผาถ่านแล้วมันกล้า ไม้แบบใดมันก็กล้า เดี๋ยวตอนทุบผมสิเอาให้ฟังเสียงให้เบิ่ง มันสิดังแบบคล้ายๆ กับแก้วเลยเด้ แตกเลย ป้องแป้งก้องแก้ง นั่นคือถ่านกล้าเขาเอิ้นนะ บ่แม่นกล้าหาญชาญชัยดอก กล้าแบบแข็ง เฮ็ดให้ความร้อนมันหลายนะ คือเฮามาเป็นเตาอบนี่ ถ้าอบได้ไม้หยังก็กล้าเพิ่นว่า แต่ว่าถ้าแห้งข้ามปี เผามันบ่ค่อยกล้า คือว่าความมันบ่หมาดนะ คือว่ามันเบาแล้ว น้ำหนักมันเบา ก็เลยเล่าสู่ฟังว่าไม้เผาถ่านที่เหมาะที่สุดก็คือให้มัน นี่แหละ กึ่งแห้งหมาดๆ เขาเอิ้นนะ กึ่งแห้งกึ่งเปียกนะครับ เพราะว่ามันเป็นไม้เปลือกหนาเนาะ ไม้เปลือกหนา ถ้าไม้เปลือกบาง พวกไม้บก หรือว่าไม้เค็ง ไม้หยัง อู้ ตัวนั้นกล้าแท้ล่ะครับ แข็ง ถ้าใส่ถ่านไว้ลืมนี่นะ หม้อทะลุแล้วครับ หุงข้าวเนี่ย หม้อทะลุเลย พวกไม้กล้าม ไม้บก ไม้เปลือกบางๆ นะครับ ไม้เนื้อแข็งเขาเอิ้นเนาะ นี่ครับ ติดแล้วครับ ก็สิทำคลิปบ่โดนเนาะครับเนาะ ก็สิทำจัก 9 นาที 10 นาทีแหละ ตัวนี้ก็สิลงไป นี่ ถ้าเฮ็ดถูกมันเป็นแบบนี้ ผู้เพิ่นว่า เอ๊ะ มันแม่นบ่ ที่มาเผาแบบใด นี่คือ ผมเฮ็ดแบบเปียกๆ เลย เฮ็ดให้เบิ่งเลย ลงคลิปมื้อนี้ที่ขุดเตาให้เบิ่งแล้วล่ะ ดินยังเปียกๆ เลย ก็เลยถ่ายให้เบิ่งว่าถ้าเฮ็ดถูก มันเฮ็ดหม่องใดมันก็จุดง่ายหม่องหั้นล่ะครับ บ่ได้ซีเรียสดอก บ่ได้เกี่ยวกับลมกับลม เหมือนสิอยู่ได้บ่ล่ะแถวนี้ แต่ว่าผมว่ามันไปพุ้นอยู่ดอกลม เพราะว่าลมจั่งใดก็พัดไปพุ้นเนาะ เพราะว่าหน้าจุดของผมมันเป็นทิศตะวันออกนะ ลมมันไปทิศเหนือจั่งซี้เนาะ โอ้ย ถ้าเฮ็ดถืกจั่งซั้นนะ ถ้าเฮ็ดใส่หน้าลมนะครับ ส่วนมากถ่านสิเป็นเถ้า เพราะว่าลมมันเข้าแฮง ถ้าเผาอยู่ไกลบ้านบ่ได้มาเบิ่งรักษานะ โอ้ย บ่เหลือแล้วครับ เขาเอิ้นเป็นถ่านหัวหงอกนะ มันสิเป็นเถ้า ความกล้าก็สิบ่หลาย เพราะว่าการเบิ่งควันเฮาก็ต้องเข้าใจนำว่าเฮาสิเอาไว้อบ ถ่านมันสิหมดแล้ว เฮาต้องหรี่แปวนั่นไล่ไปเรื่อยๆ อยู่เด้ มันมีเทคนิคหลายอย่างอยู่ครับ บ่แม่นว่าไหม้หมดตื่นเช้ามาเห็นแปวหรือว่าฮูออกเพิ่นเป็นฝุ่นขาวๆ นั่นนะครับ โอ้ย หน้าเตา ไอ้ไหม้นี่คือเป็นถ่านหัวหงอกหมดแหละ นั่นคือถ้าเฮาปิดถ่านบ่ทัน เดี๋ยวสิเล่าสู่ฟังอยู่มื้อปิด เดี๋ยวสิมาทำคลิปให้เบิ่งว่า ปิดแบบใดถ่านมันสิกล้า ปิดแบบใดถ่านไหม้หมดบ่หมด เบิ่งควันเบิ่งแบบใดเนาะ เตาแบบบ้านๆ บ่แม่นเตาใหญ่ เตาแบบโรงงานอุตสาหกรรมเนาะ นี่เฮาเฮ็ดเตาแบบบ้านๆ ใส่ในครัวเรือน ปีหนึ่งก็เผาสองเตาสามเตานะ 10 กว่าสอบใส่ไปนะ ปีนั้นผมล้มลงไม้นี่ แมคโครมาขุดคลองนี่ เพิ่นมาขอนอนนาผมนี่เนาะ ผมว่าสิจ้างเพิ่น เพิ่นเอาลงให้หมดเลยได้ ต้นใหญ่ๆ นี่ ผมเผาได้ 70 กว่าสอบปีนั้นเนาะ เลยโซ่น้อยเพิ่นแหละตัดไม้บกล้วนๆ นะ สามต้นนะ มันอยู่กลางนานะ ก็เลยให้เพิ่นย้ายออก ปีนั้นเพิ่นบ่ได้เอาสะเดานี่ออกนำ ปีนี้พระเจ้าของสิขุดเองดอกนี่ <laughs> ตัดออกแล้ว ก็เผาได้เป็น 60-70 สอบอยู่ ผมก็เคยเผาอยู่ เผาแบบเตา 20 กว่าสอบ ผมก็เฮ็ดอยู่ เอารถไถน้อยมาดูดน้ำใส่ แล้วก็เอารถไถน้อยล่ะ ใส่ล้อเหล็กนะครับ ทุ่นแรงเฮา เฮาก็ไถ เอาหัวหมูไถๆ แล้วก็ล้อย่ำๆๆ ย่ำเฟืองย่ำหยัง เฮาก็เอาขึ้นเฮ็ดผู้เดียวก็เฮ็ดง่ายอยู่ แต่ตัวนี้มัน ผมตักน้ำใส่หกหาบครับนี่ ความหนาก็ประมาณคืบหนึ่ง เตาตัวนี้นะครับนะ เมตรคูณเมตรนี่ ความหนาก็ประมาณคืบหนึ่ง ผมก็ย่ำย่ำย่ำละ ดินก็อาศัยหมู่นี่แหละครับ ผมใส่ดินบ่คือหมู่เด้ผม เนี่ยไม่เห็นบ่นี่ บ่มีหลุมซ้ำ เห็นบ่นี่ ผมสิเอาดินขุดหลุมน่ะมาทำก่อน บัดนี้ผมสิมาร์กไว้เนี่ย แม่นบ่ ฮูจุดนี่ผมก็เอาดินขึ้นนั่นไปหั่น เอาขึ้นหลังมาเลยนะ คือวงจรหลบไปหลบมาอยู่นี่เลย เห็น บ่ได้ใส่กะละมังผสมปูนมา เพราะว่าดินขุดนั่นก็เฮ็ดพอดีกับหลังเตา แล้วก็มาขุดที่จุดนี่เฮ็ดไปเลยก็ได้เป็นที่จุดเลย พอเฮ็ดแล้วปุ๊บก็จุดได้เลยนะ ก็เลยเล่าสู่ฟังว่านี่แหละครับเนาะ ถ้าเฮ็ดถืกมันเป็นจั่งซี้ 20 กว่านาทีมันก็ติด หลังบ่ทันได้แห้งซ้ำนี่ ผมเฮ็ดนี่ยังติดเลย บ่ต้องรอให้มื้ออื่น คือคน รุ่นโบราณเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็เป็นหลายอย่างอยู่ดอก ผมก็ไปเฮ็ดนำเพิ่น โอ้ย ผมก็ตะกี้ก็บ่ทันเข้าใจปานใดเนาะ ก็ตามรอยเพิ่นไปหั้นนะ ก็ไปนำเพิ่นนั่นล่ะ <laughs> ตัดไม้ก็ตัดนำเพิ่น เลื่อยก็เลื่อยนำเพิ่น เลื่อยดึงสองคนเนาะ แต่สมัยเลื่อยโบราณเนาะ เลื่อยแข้วฟันใหญ่ๆ นั่นนะ นั่งแล้วก็เอาตีนยันแล้วก็ดึงสองคนนะ เฮ็ดฟืนก็ต้องเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย แต่กี้เลี้ยงควายเนาะ เฮ็ดนาไถนานะ แม้แต่คาแต่แอกแต่ไถผมก็ได้เฮ็ดเองเด้ ผมได้เฮ็ดจริงๆ อยู่เด้อ รุ่นของผมได้เกิด พ.ศ. 14 นี่ ผมว่าในคนในหมู่บ้านนี่มีผมแล้วหนึ่งคนละนะที่ได้เฮ็ดนะ เพราะรุ่นของหมู่เพิ่น พ่อแม่เพิ่นอาจสิมีกว่าผมเนาะ ผมนี่พ่อผมตายตั้งแต่อายุ ผมออกโรงเรียน ป.6 พอดีเลย เลยบ่ได้เรียน เลยไปบวชเณรนะ บวชเณรก็ได้ไปเล่าเรียนแหน่จักหน่อย ก็สึกออกมาก็ได้มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา อยู่กับย่าเนาะ เว้าง่ายๆ อยู่กับย่าเลยเด้ ผมนี่ค้ากำปั้นนะครับ มาโดยลำแข้งเลยนะ บ้านก็ได้เฮ็ดเองนะ <laughs> พ่อแม่เฮ็ดไว้ให้ เฮือนโบราณก็ฮู้ตั๊วเนาะ <laughs> ก็บ่ได้ว่าเพิ่น เพิ่นก็มีที่ไร่ที่นาไว้เฮ็ดกินนี่ล่ะ นาก็